ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมผมชัยกับมีตั้มตลอดเที่ยวครับผม ตอนนี้ ของอร่อยอร่อยมีได้ทุกที่นะครับผม นี่ครับแซนด์วิชสดนะครับผมชิ้นละสิบสองบาทครับผมนี่ ผมชัยจะพาไปเบื้องหน้าตาแล้ว ร้านเพิ่นอยู่ตรงข้าม หลังเรือนจำครับผม นี่อยู่หลังเรือนจำอยู่ โลตัสนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม แซนด์วิชนะครับผม ผลิตไม่สดทุกมื้อครับผม นี่ครับหน้าตาพ่อค้านึกว่าเป็นพี่แจ๊สครับผม อ่า นี่ ผมใส่มาซื้ออยู่ประจำครับผม นี่ก็ได้ไป ของที่นะครับผม นี่เราก็ได้เม็ดกินไปกินกับกาแฟแล้วผมนะครับผม ตามหาหมอยากครับผมแต่ก่อนมันขายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับวันนี้เพิ่นได้ร้านใหม่มาอยู่ทางนี้นะครับ นะครับ บอกเลยแนะนำเลยครับแซ่บมากนะครับผมแต่คลิปนี้ไว้ใช้เมตั้มขอจบคลิปไปด้วยนี้ครับผมเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ